แฟนๆช็อก ดาราสาวกำลังปัง แต่จู่ๆประกาศไม่รับละคร เกิดอะไรขึ้น แฟนๆช็อก ดาราสาวกำลังปัง แต่จู่ๆก็ประกาศพักไม่รับละคร เกิดอะไรขึ้น เป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนแล้ว พิธีกรชื่อดังต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์ ตอนนี้กำลังมีละครเรื่องเกมรักทรยศ กำลังออนแอร์อยู่ที่ช่อง 3 และกระแสก็มาแรงแบบสุดๆ ล่าสุดนั้นดีเจต้นหอมให้สัมภาษณ์ ตอนนี้มีละครติดต่อเข้ามาแต่ขอพักก่อน เรากำลังมือขึ้นอยู่ แต่มันก็ไม่มีเวลา อยากใช้ชีวิตตอนนี้ กำลังสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ รับงานเยอะๆ มีผลเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า เราสังเกตตัวเองได้ว่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลง เช่น ไม่หลับไม่นอน นอย ดิ่ง โดยไม่มีสาเหตุ เมื่อไม่มีสาเหตุก็จะหาสาเหตุจากรอบข้าง อะไรนิดหน่อยกระทบใจก็เป็นเรื่องใหญ่ไปหมด